ข้อต่อไปครับอันนี้น่าจะเป็นโจทย์เรื่องสมการปกตินะครับ ถ้าจะเปิดก๊อกขนาด เท่ากันห้าก๊อก นะครับปล่อยลงในถัง ชั่วระยะเวลาหนึ่งจะขาดน้ำอีก ยี่สิบห้าลูกบาศก์ ลูกบาศก์เมตร นะครับ แต่ถ้า จะเต็มถังนะแต่ถ้าเปิดเจ็ดก๊อกพร้อมกันในระยะเวลาเดียวกัน ก็จะขาดน้ำอีกเก้าลูกบาศก์เมตร นะครับ ถังใบนี้จุน้ำ ได้กี่ลูกบาศก์เมตรนะครับจุน้ำได้ x ลูกบาศก์เมตร นะครับถังใบนี้นะ นึกภาพนะครับ นะมีถัง x ลูกบาศก์นะครับ ครับ ความจุเนี่ยคือ x ลูกบาศก์เมตร ปล่อยไปได้ห้าก๊อก นะครับ ห้าก๊อกเนี่ย จะขาดน้ำอีก ยี่สิบห้าลูกบาศก์นะครับขาดน้ำหมายถึงว่า จึงจะเต็มถัง นะครับมันก็ไป ขาดน้ำตรงนี้ก็ส่วนไปยี่สิบห้า นะครับยี่สิบห้ารอบอจึงเต็มถังตรงนี้ อันนี้คือ ปริมาณของน้ำนะครับความหมาย ของ อ ภาพ ของโจทย์ข้อนี้นะครับก็คือขาดน้ำไปเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้น มันก็เหมือนกับห้าก๊อกเนี่ยเปิดได้น้ำ x นะครับลบกับยี่สิบห้านั่นเอง ใช่ไหมครับ x ลบยี่สิบห้า เพราะนั้นห้าก๊อก x ลบยี่สิบห้าอ่าลองลองเขียนรูปอีกอีกอีกอันนึงนะครับ ทีนี้มามารูป รูปที่สองนะครับ ก็คือถังใบนี้ มันจะเป็นถังใบเดียวกันเนี่ยนะครับ เพียงแต่เพิ่มก๊อกนั่นเองสำหรับข้อนี้นะนะครับก็สมมุติว่า อันนี้เป็นเจ็ดก๊อก นะครับเพิ่มไปอีกสองก๊อก นะเพิ่มไปอีกสองก๊อกนะครับก็ถังใบนี้มีความจุ x นะครับ เปิดเจ็ดก๊อกในเวลาเท่ากันเลยนะปล่อยน้ำในเวลาเท่ากันเลยนะครับ ห้าก๊อกก็ปล่อยเวลาเท่าไรไม่รู้นะครับอันนี้เจ็ดก๊อกก็เวลาเดียวกันเพิ่มไปสองก๊อกก็ปล่อยมานะครับจะขาดน้ำอีกเก้าลูกบาศก์นะครับก็หมายถึงว่าขาดน้ำ อีกเก้าลูกบาศก์จะเต็มถัง นะครับเก้า อยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือ เปิดได้น้ำเจ็ดก๊อกเปิดได้น้ำ x ลบเก้า นะครับ x ลบเก้า ลูกบาศก์เมตรนะครับ นึกภาพ พอจะเห็นภาพแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ เขาถามว่าในเวลาเท่ากันเนี่ยนะครับในเวลาเท่ากันเพราะนั้นก็ใช้หลักการเทียบ บัญญัติไตรยางศ์ก็ได้นะครับห้าก๊อก นะครับ จะได้ x ลบยี่สิบห้า นะ รบม นะเพราะนั้น เรา ถ้าเป็นหนึ่งก๊อกเพื่อที่จะเอามาเทียบกันนะเพื่อเราจะหา x นะครับเราก็ต้องเทียบหาหนึ่งก๊อก นะครับหนึ่งก๊อกก็เท่ากับนะ x ลบยี่สิบห้า ส่วนห้านั่นเองนะครับ เพราะนั้นก็มาดูฝั่งนี้ครับถ้าเจ็ดก๊อก เจ็ดก๊อกเท่ากับ นะครับ x ลบเก้า รบม นะครับเพราะนั้นหนึ่งก๊อก หนึ่งก๊อกก็เท่ากับ x ลบเก้า x ลบเก้าหารด้วยเจ็ดนั่นเอง นะครับหนึ่งก๊อกปล่อยน้ำได้ รบม นะรบมลูกบาศก์เมตรนะครับ อันนี้คือแต่มันต้องเท่ากันนะครับเพราะว่าก๊อกในขนาดเท่ากัน นะครับเปิดในระยะเวลาเดียวกันเพราะนั้นหนึ่งก๊อกได้เท่านี้ นะครับเพราะนั้น ไอ้ส่วนตรงนี้จึงเท่ากันนะ นะครับจึงเท่ากันเพราะนั้นก็เป็น x ลบยี่สิบห้า ส่วนห้าเท่ากับ x ลบเก้า ส่วนเจ็ดนั่นเอง นะครับก็แก้สมการปกติ นะตรงนี้ครับ <coughs> เอา เจ็ดห้าสามสิบห้าคูณเข้าตลอดนะครับตรงนี้ห้า ห้าตัดห้าเจ็ดจึงเป็นเจ็ดคูณกับหรือคูณไขว้ก็ได้นะครับ เจ็ด x เห็นสัดส่วนเห็นเศษส่วนสองฝั่งนะคูณไขว้เลยนะครับ โอเคนะอันนี้ก็ ทำไงให้เร็วได้นะครับ ถ้าเราไม่คูณเข้าไป ลบเก้าทำแล้วไม่เร็ว ให้เร็วไม่ได้เลยนอกจากคูณเข้าไป นะครับเป็น เจ็ด x ลบ เจ็ด ห้า สามสิบห้าทดสาม สอง เจ็ด สิบสี่นะครับสิบสี่เป็นสิบเจ็ด นะครับเท่ากับอันนี้คูณเข้าไป ห้า x นะครับลบ ห้า เก้า สี่สิบห้า นะตรงนี้ก็จะเป็น อ่าเข้ามาเป็น สอง x นะครับ สอง x ก็เป็น อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลบด้วย สี่สิบห้า นั่นเอง นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลบด้วย สี่สิบห้า ก็ได้ศูนย์ได้ สามร้อยสามสิบ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ นี่ สอง x นะครับมัน x ก็เท่ากับ สอง หก สิบสอง นะครับ สอง ห้า สิบ หกสิบห้า นะ หกสิบห้า เพราะนั้น ปริมาตรของ ถังใบนี้ก็จุเท่ากับหกสิบห้าลูกบาศก์ นะครับลูกบาศก์เมตรนะครับนะครับอันนี้ก็แก้สมการปกติครับเพียงแต่มองภาพให้ออกเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าเวลาเท่ากันครับหนึ่งก๊อกต้องออกน้ำมาได้เท่ากันจึงได้ สมการ ที่เป็นเศษส่วนทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับ น่าสนใจดี